ไประหว่างรอใบเสร็จเดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าที่กันก่อนครับมา เดี๋ยวถ่ายรูปได้ส่งรูปให้นะ อืม นี่ครับอันนี้ของพี่วนิดาได้แยกเป็นห้ากับเก้านะครับไปเดี๋ยวผมพามาไหว้ อันนี้ได้แวะกินข้าวกินกันหรือยังหรือมาเลย
มาเลยครับ
มาเลย เดี๋ยวค่อยเอาไปกินทีเดียว ห้ากับเก้านะ ก็เดี๋ยวมีอีกลายหนึ่งนะครับที่มาของน้องท็อปนะครับจะรับยี่สิบเก้าแต่ว่ามาจัดแจ้งขายก่อนอันนี้ของพี่วนิดาก็จะออกวันนี้เลย ห้าดอกนะครับขวามือนะ ขวามือแล้วก็ใช่ครับเก้าดอกนี่ซ้ายมือ ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปให้นี่ไหว้แล้วไหว้แล้ว มีลูกสาวคอยช่วยถ่ายรูปให้ ห้าดอกลงไหม <laughs> ได้ ครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปรอที่รถ โอ้ใส่รองเท้าที่เนี่ย
<laughs> โอ้ใส่รองเท้าคือเซียวเนาะ
โอ้วัยรุ่นเนี่ย
ลอง
เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวไปรอที่ไปรอที่รถเด้อเดี๋ยวไปถ่ายรูปรถแล้วก็อ่าถ่ายรูปคู่รถแล้วก็เดี๋ยว แนะนำการใช้ครับแล้วก็รอใบเสร็จแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ได้เดี๋ยวเราถ่ายรูปอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็ หมายถึงว่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จเราไหว้อะไรให้เสร็จอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาที่จะออกใช่ไหมเราก็ตั้งลำออกทีเดียวถึงเวลาก็ออกทีเดียวเลย ครับที่ตะวันตกวันตก เดี๋ยวเอาคันนี้ออก ตะวันตกก็ฝั่งนี้ ออกตก เหนือใต้ ก็เดี๋ยว
ที่บอกตกไปเนี่ย แม่เนี่ยเขา
ได้
บอกเขาไว้
บอครับทางนู้นจะเป็นเหนือครับแมนครับ ครับผู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องทิศครับไม่ผิดแน่ๆ ตะวันตกตกพูน เหนื่อย มาได้ถ่ายรูปครับมา มายังพ่อมายัง เข้าน้ำเตี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งก็ได้ นะ อ๋อได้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 รอรอต้องรอครับต้องรอไม่รอไม่ได้ บุคคลสำคัญต้องรอ ขาดเขาไม่ได้เลย คันนี้ออกพรุ่งนี้คันนี้ออกพรุ่งนี้ ลูกค้าที่มาดูเมื่อเช้านี่แหละ มาแล้วมาแล้วบุคคลสำคัญมาแล้วออกจากห้องน้ำมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝ้าวิ่งเลยปะเนี่ย <laughs> มาครับผม ถือกุญแจเลย โอ้แต่งตัวอย่างเอออย่างรอเนี่ย แน่นอนแน่นอนโอเคเดี๋ยวเข้ามาครับมามา
แต่ว่าอย่าให้เซียวใต้งับงับรถไถ
ได้
อยากอยาก
ไปทางทิศตะวันตก
ได้
นี่ที่หัวรถหันไปเนี่ย
เนี่ย
อืม ถือ
อาจารย์กระทางทาง
ยืนแยกด้านซ้ายด้านขวากันเลยครับ
ทางตะวันออกที่พี่ตะวันออก
ออกอยู่นี่
เอาว่าเป็นอย่างขนาดว่าต้องหันหน้าไปทางตะวันออก
อ๋อเนี่ยไอ้งานก็
ว่าทำ ไม่ไม่ให้หันหน้าทางตะวันออก
ทางนี้เลย ถ่ายด้วยกันก็ได้ครับเดี๋ยวยืน ผมพี่วนิดายืนด้านข้างคู่กับเนี่ยคู่กับแฟนเนี่ย บอกว่าเนี่ยยืน ตรงนี้แม่เนี่ยเนี่ยตรงนี้แม่เนี่ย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  เออนั่นละ
ไปบังรถเบิร์ดเนาะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคอมพี่วนิดาเฉียงมานิดนิดหนึ่งนะมันจะนั่นกันไป ตัว อืมเอา เอากล้องกล้องตัวนี้ก่อนนะ ว่าถ่ายนำกันดิครับ ว่าถ่ายนำกันเตี๋ย เอามา โอ้ ได้กล้องอยู่คอก็มี แป๊บหนึ่ง โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองกดไลค์นะครับกดไลค์ครับหนึ่งสองครับ โอเครอแป๊บหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับแล้วก็ อันนี้รูปนะปริ้นให้เลยไม่ต้องรอ ดอกดาวเรืองใครจะไหวกับตัวรถ เอาเนี่ยกุญแจนี่มีสองดอกนะเป็นกุญแจรีโมทสองดอก
ตัวนี้มีรีโมทเปิดน้ำแจก
เมียนนี่รีโมท แต่ว่าถ้าฐานมดก็เสียบตรงนี้เอาแต่มันก็บ่เมิดง่ายหรอกปะ <laughs> ไปเดี๋ยวขอไปนั่งข้างในเลยเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ อืมอันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้แหละ อธิษฐานเลยนะครับก็ อ่า สิ่งดีๆอธิษฐานเราเลยแล้วก็พอเสร็จปุ๊บที่เป็นดอกดาวเรืองที่เป็นช่อเนี่ยก็วางไว้ข้างหน้าตรงนี้ที่เป็นพวงก็แขวนตรงนี้เอา ฝั่งด้านหลังแล้วก็จะมีช่างภาพคอยบันทึกภาพให้ แมน มีแต่โชคลาภ อันนี้กลับเลยบอหรือว่าพากันกินข้าวกัน
กลับเลย
กลับเลย ขอบคุณมากครับพี่นิด พี่นิดผมฝากไหนๆก็ฝากเก็บโบด้วย เหนื่อย ตัวกระจกเลยกระจกอะตัวนี้ กระจกขึ้นลง
กระจก
แมน
ข้าง
อันนี้ล็อกประตูปลดล็อกประตู
อ่า
แล้วก็อันนี้ก็คือล็อกกระจกถ้าเรากดตรงนี้กระจกด้านข้างเนี่ยฝั่งผู้โดยสารมันจะปรับขึ้นลงไม่ได้
กระดูกล็อกหมด
อ่าแต่นี่ก็คือเวลาจะปรับกระจกมองข้าง
มองข้างหมุน
หมุนก่อน
R หมุน L
แมนแล้วก็โยก นั่นละแล้วทีนี้ก็คือเติมน้ำมันเด้อเติมน้ำมันตัวนี้ เติมน้ำมันดีเซล
ปีเจ็ดเนาะ
ได้ บี ศูนย์ถึง บี ยี่สิบได้หมดเลย บี เจ็ด ก็ได้ แล้วก็ตัวพวกเปิดไฟเด้อเปิดไฟก็จะเป็นตัวนี้ เปิดไฟหรี่ เปิดไฟหน้า ไฟตัดหมอก เวลาจะเปิดไฟตัดหมอกต้องเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าด้วย นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ก็จะเป็นตรงนี้ พวงมาลัยถ้าเราต้องการปรับมันจะอยู่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เนี่ย มันปรับได้แกะสลักตรงนี้มาก่อน
ดึงออกมาที
นั่นแหละแล้วก็คือถ้าเราปลดปุ๊บมันก็โยกขึ้นบนลงล่างแล้วก็ดึงหุบเข้าหุบออกได้ลองลองทำดู
ดูละ
ดึงดึงดึงเข่าดึงออกหรือไหมลองดึงออกนั่นแหละเออ อืม
จะขนาด
กับปั๊บมันพอดีปั๊บพอดีปุ๊บแล้วก็ค่อยล็อก
จะขนาดนี่
เนี่ย
เอานี่ตามผลเนาะ
<laughs> มันสูง
ฮะ
<laughs> ไม่ถ้ามันไม่พอดีเราก็ปั๊บมันพอดี
ขนาดนี้แหละขนาดนี้
นะเออตรงนั้นแหละล็อกไว้ อันนี้ปรับ นั่นเบาะด้วยปรับเอน
ขึ้น เอ็นขึ้น
อ่าตัวนี้มันปรับขึ้นลงไม่ได้มันเอนได้
โอ้อันนี้อันนี้เอ็นโยกหน้าได้บ่
เนียน ถ้าจะเดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย นั่นแหละ แล้วก็เครื่องมือพวกเครื่องมือมันมันอยู่ใต้เบาะแคปเนี่ย เราต้องเอาเบาะแคปออก
อุปกรณ์เครื่องมือ
เนียนนู้นมันจะอยู่มันจะอยู่ฝั่งเนี่ยครับเนี่ย อึ๊บนี่ เอาผิดอันฝั่งนี้ <laughs> มันจะอยู่ฝั่งนี้
แล้วเกียร์เกียร์เกียร์ถอยนี่มันต้องได้ยุยก
เกียร์ นั่น แมน
เบิ่งเคยเบิ่งในคลิปอยู่
แมนเฮ็ดได้บ่ลองเฮ็ดดูลองเฮ็ดเบิ่ง
ดูที่หนูจะได้ขับไปหนูจะขับเองอ่ะ
<laughs> ขาแรงเดี๋ยวขาแรงขับเอง เนี่ย ก็กดตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็มาใส่
กุญแจ
ฮะ
ยกยก
เนี่ย แมน
ยกแล้วเข้าเกียร์
นี่นี่นี่ยกตัวนี้แล้วก็ดันมาซ้ายสุด แล้วก็ขึ้นบน
กุญแจสองลูกนี่คือกันเบิดเพียงแต่
แมนแมน
สำรอง
แมน ลองทำดูก็ได้ง่ายๆ ไม่ต้องสตาร์ทเด้อ
ยังไม่สตาร์ทหรอก
บอบอต้องสตาร์ท ลองฮิตซื่อๆ ถอยหลัง นั่นละ เห็นไหมเดี๋ยวสักพักเนี่ยมันดังตื้อๆแล้วมันก็จะมีกล้องมันจะทำงาน
อืม มันอยู่ตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งเนาะ
บอตำตัวเกียร์หนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้
เอายับมานิดนึง
ใช่มันจะยับมานิดนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่กดวงแหวนถ้าสมมติว่า
ถ้าถ้าถ้าจะต่อยนี่ไม่ไม่ต้องกดเนาะ
อ่าใช่ก็คือถ้าไปหนึ่งก็คือเราไม่ต้องกดวงแหวน
ถ้าถ้าไปหนึ่งก็ไปอย่างนี้เลยนี่หนึ่งนะ
ไปอย่างนั้นเลย ใช่
เออ ถ้าจะถอยก็
ครับค่อยกดวงแหวน
ก็ยกยกยกวงแหวนขึ้น
ลองดูไหม
แล้วไอ้นี่ล่ะไอ้ไอ้ไอ้หน้าจอเนี่ยทำไง
<laughs> ไอตัวนี้เชื่อม หน้าจอเวลาที่เราจะเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็มาตรงนี้มันจะมีไอ้รูปฟันเฟืองเนี่ย
เออ อืมตั้งค่า
เนี่ยตั้งค่าแล้วก็
เปิดบลูทูธ
มีบลูทูธ
อืม
แล้วก็มาเพิ่มอุปกรณ์
เออ
แล้วก็สั่งให้มันค้นหาอุปกรณ์
เออที่ที่เรา
ใช่แล้วก็จะมีรายชื่อมาถ้าอันไหนตรงกับเราเราก็กดเชื่อมต่อแค่นั้นเอง
จะจะต่อ จะเชื่อมต่อ อืม
ใช่ครับครับให้ อันนี้ไผ่ครับกับเนี่ย
นะ
ของพี่ครับกับเองบ่
ครับ
โอ้
เออผมเคยขับตั้งหกล้อ
โอ้ยให้ครับพกล้อจะไม่ได้จะให้คัดคัดครับให้ ลองเบิงลองเบิง
เกือบหัวยาวขับก็ดีเลย
<laughs> รองเท้า
ว่ามันหัวยาว
<laughs> แต่งแต่งตัวรอแต่งตัวรอ เวลาปิดประตูแคปเด้อปิดไอ้พวกนี้ให้สนิทก่อนเด้อปิดพวกประตูแคปให้สนิทก่อนเด้อ
อ่ะ
ครับ โอเคครับผม
เอออีหล่าเอ้ยมากลับบ้านแล้ว
ไปกลับบ้านกลับบ้านนี่ล่ะเอ้ย
นี่น้ำกดไปกันไปเอาออกก่อนค่ะ
เดี๋ยวไปจ่ายส่งให้ <laughs> ไปโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขับรถดีๆขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
โอ้ยที่เห็นว่าขับไปไหน
ปิดประตูไอ้สนิทเด้อ
แต่
เบรกเบรกมือลงยังไง
ขับเกียร์เลยเหมือนกันเยอะ
เบรกมือลงยัง
ไอ้คือยังไงพาดที่ก็คือนะ
ขาดคือไม่คิด
เขาเรียกคุณลงยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจับเลย เบรกมือเบรกมือลงยัง
ลงแล้ว
เอาลงแล้วเอา
เออไม่ใช่ว่าน้ำ
นี่
เออไอ้ที่ขาดตามไข่ก็ว่าดูวางตัว